ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
ค่ะ
มี มีผู้ประกอบการรายหนึ่ง
ค่ะ
มานั่งน้ำตาคลอกับทีมงานของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ใช่ เพราะว่าเขาได้รับผลก็เอาพูดง่ายๆได้รับผลกระทบบอบช้ำจากโควิดซ้ำซาก อืม
ผู้ประกอบการรายนี้ที่มานั่งน้ำตาคลอเนี่ย
ค่ะ
เป็นเจ้าของตลาดนัด
อืม
ธุรกิจหลักทุกวันนี้ก็คือเปิดตลาดนัดแถวแถวบางละมุง
ใช่
บางละมุงนี่จะมีตลาดนัดเยอะมาก
เยอะ
หลากหลายรูปแบบแล้วแล้วก็เวียนกันเปิดวันจันทร์ที่นั่นวันอังคารที่นี่ประมาณนั้น
ค่ะ อืม
ปรากฏว่าเจ้าของตลาดนัดบางละมุงรายนี้นั้นนะครับ เกินคำว่าวิกฤตไปแล้วล่ะ
เหรอ
ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระทั่งถึงปัจจุบัน
ค่ะโดนซ้ำซาก
โอ้โห
โดนกระทำ อืมจากโควิด
คือคือคือ คนที่กระทำก็คือโควิดนะ
ก็พิษโควิดไง เขาโดนพิษโควิดไง เขาบอกเขาโดนพิษโควิดซ้ำซาก
ผู้ประกอบการรายนี้ ขออนุญาต ที่จะเปิดความรู้สึกลึกๆผ่านรายการบ้างได้ไหมเราก็บอกว่าพื้นที่สื่อมันเป็นพื้นที่ของประชาชนน่ะ
ใช่ค่ะ อาจจะสะท้อนไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เห็นปัญหาของผู้ค้าผู้ขายผู้ทำมาหากินจริงๆ
แต่แน่นอนที่สุดนะเศรษฐกิจ กับเรื่องของสุขภาพมันต้องคู่ขนาน
ระบบสาธารณสุข ใช่ค่ะ
จะบริหารจัดการให้มันสมดุลอย่างไร
ใช่ค่ะ
เอาละครับถ้าเราจะยึดเอาเศรษฐกิจเพียงประการเดียว โรคมันก็คงระเบิดระเบ้อ
ใช่ มันก็ต้องมองสองมิติ
แต่ขณะเดียวกัน จะยึดเอาเรื่องของการควบคุมโรคเป็นหลักอย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงผลอย่างอื่นเลย
เศรษฐกิจก็แย่
เศรษฐกิจของประเทศมันก็คงล้มละลายกันทั้งประเทศ
ใช่ โดยเฉพาะคนหาเช้ากินค่ำต้องบอกว่าตอนนี้กำลังเผชิญวิกฤตหนัก
ทำอย่างไรที่จะให้เศรษฐกิจกับเรื่องของสุขภาพมันไปด้วยกันได้อย่างสมดุล
ค่ะ
เราจะไปกันที่
เราจะไปเปิดใจเจ้าของตลาดนัดที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีคนหนึ่งนะคะ ขอใช้ชื่อนามสมมติว่าคุณเอแล้วกันนะคะ
อ่ะคุณเอคุณเอ
นะคะ ไปกันที่คุณเอเจ้าของตลาดนัดอำเภอบางละมุงนะคะ สวัสดีค่ะคุณเอคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับครับ ไปทำตลาดนัดแถวแถวบางละมุงนานแล้วหรือยังคุณเอ
ก็ประมาณแปดปีครับ
แปดปีแล้วเหรอ
โอ้แปดปีเนาะ
แปดปีแล้วนะ
ค่ะ
ใช่
เป็นตลาดนัด เปิดกันแค่บางวันในรอบสัปดาห์สัปดาห์นึงเปิดเปิดกี่วันนะเนี่ย
วันเดียวครับคือ
อ๋อวันเดียวเหรอฮะ
โห
ครับใช่ครับ
วันเดียวเป็นตลาดนัดสินค้าเฉพาะทางเฉพาะอย่างเฉพาะกลุ่มหรือเป็นสินค้าทั่วไปครับเนี่ย
ทั่วไปครับอย่างที่ผมรับผิดชอบต้องต้องเอาเอาอย่างนี้นะครับเรียนคุณดนัยรัตน์คุณดนัยกับคุณอมรรัตน์ก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ครับ
คำสั่งที่สปก.ออกมาเนี่ยมันเป็นการมันเป็นคำสั่งที่คุมทั้งหมดเลยคือตลาดตลาดนัดเนี่ยห้ามห้ามขายของอย่างอื่นนอกจากขายอาหาร
ครับ
ซึ่งตลาดนัดเนี่ยต้องเข้าใจว่ามันจะมีสองแบบคือที่โล่งแจ้งกับที่มีโครงสร้างคือใบอนุญาตจะ
ครับ
มีสองประเภทคือประเภทโครงสร้างถาวรกับ
ครับ
ไม่มีโครงสร้าง
ค่ะอืม
ครับ
ก็คือโครงโครงสร้างถาวรก็คือเป็นประเภทแบบที่มีโรงปกคลุม
ครับ
มีอาคารปกคลุมอาคารกับที่โล่งแจ้งซึ่ง
ครับ ครับ
เหล่านี้พ่อค้าแม่ค้าจะต้องดูแลช่วยกันเองในเรื่องของ
ครับ
เต็นท์หรือว่าร่มอะครับ
ตั้งเต็นท์ตั้งแผง อืม
ใช่ครับใช่ใช่ทีนี้เนี่ยพอ
ครับ
ออกมาผมเข้าใจนะครับว่าทางสบคเนี่ยต้องการที่จะแก้ไขปัญหานี้ต้องแก้ไขโควิดแต่การที่ออกมาครอบคลุมทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็ทำให้ คนอื่นเนี่ย ในในหลายหลายส่วน มันเดินไปไม่ได้เพราะว่า อย่างกับห้างเนี่ยร้านเสื้อผ้าเนี่ย เขามีต้นทุนอยู่แล้วเขามีเขามีต้นทุนทางสังคมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบรนด์เรื่องของ สภาพเงินทุนแต่ในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของตามตลาดนัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าหรือว่าสินค้าอย่างอื่นเนี่ย
ค่ะ
เเขาไม่ค่อยเขาไม่มีต้นทุนนะครับเขาคือเขาไม่มีต้นทุนทางสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบรนด์หรือว่าอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงทำให้เขาเนี่ย ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะฮะในส่วนที่ผมดูแลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมได้สัมผัสกับพ่อค้าแม่ค้าหลายคนแล้วก็ เขาฝาก ในเรื่องของสะท้อนปัญหาอยากจะให้สบคเนี่ยได้พิจารณาแก้ไข
ครับ
ค่ะ
ครับเอิ่มตลาดนัดของคุณเอเป็นตลาดนัดประเภทเอ่อมีหรือไม่มีโครงสร้างฮะ
เพราะว่า ไม่มีโครงสร้างครับ
ไม่มีโครงสร้าง
ก็คือใช่ครับไม่มี
ที่โล่งๆ อืม
ที่โล่งแจ้งครับ
ที่โล่งแจ้งอืม
ที่โล่งแจ้ง ครับแล้วก็เป็นตลาดนัดตอนเช้านะฮะ
ค่ะ
อ๋ออ๋อตลาดนัดเช้าเออ
ซึ่ง
อืม
ใช่ครับใช่แล้วทีนี้เนี่ยผมอยากจะเรียนว่าผลกระทบเนี่ย ร้านค้าถ้าไม่ได้ขายร้านหนึ่งเนี่ย มันจะมีบุคคลที่เชื่อมโยงมาอีก ห้าถึงหก คน ต่อครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
สามีภรรยาพ่อแม่หรือว่าลูกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเขาไม่ได้ขายของตรงนี้เนี่ย เขาจะเอาเงินที่ไหนมารับประทานมาใช้จ่าย
ครับ ครับ
ค่ะ
ใน
ครับ ครับครับ
ที่สำคัญเนี่ย ห้ามเนี่ยการห้ามคนไม่ให้ออกจากบ้านเนี่ยคืออยากจะขอความร่วมมือไม่ให้คนออกจากบ้านเนี่ย คือผมเอ่อผมไม่เข้าใจนะครับว่ามันทำได้จริงหรือเปล่าเพราะในเมื่อเอ่อเพราะว่าในเมืองวิถีเมืองวิถีคนในเมืองกับวิถีคนชนบทเนี่ยมันต่างกันนะเขาต้อง
ค่ะ
โอเค
ออกทำมาหากินนะครับ
อืม
โอเค
แล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่า ทางสบคเนี่ยจะห้ามไปอีกนานแค่ไหน
โอเค
นะ
ค่ะ
ครับ
สถานการณ์เนี่ยขณะนี้เนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่า
ครับ ครับ ครับ
มันหนักนะฮะมันหนักและยิ่งเจอกับ
ครับครับ
สิ่งที่ผมได้ไป อ่านข่าวอ่านข้อมูลนะครับ การจำลองทางคณิตศาสตร์ของอาจารย์นวลจันทร์ นะที่ระบุว่าเอ่อไม่เกินสิบเก้าสิงหาเนี่ยถึงหนึ่งล้านคนแน่แล้วก็สิ้นเดือนตุลาเนี่ยจะถึงแตะถึงสี่ล้านซึ่งตรงนี้
อืม
อืม
เนี่ยถ้าพวกเขาไม่ได้ขายเนี่ยจะให้เขาไปวิ่งลักวิ่งชิงปล้นหรือครับนะ
โอเคโอ
อืม
เพราะว่า
อ่ะ
เคเข้าใจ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 แล้วถามคุณเอ
ในเมื่อ ครับ ครับ แล้วทีนี้ครับ
ถามถามคุณเอนิดนึงฮะคือคือคือตอนนี้ตลาดนัดเนี่ย
หยุดใช่ไหม
เอ่อเขาให้เปิดได้แต่ขายได้เฉพาะสินค้าอาหารอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
สินค้าอาหารที่เขาให้ขายได้นั้นต้องเป็นอาหารสำเร็จรูปหรือรวมถึงวัตถุดิบอาหารเช่นปลาสดเช่นเขียงหมูเช่นอืม
ผักเผือก
หรืออะไรประเภทประเภทนี้ฮะ
อ่าครับครับก็ขายได้ทั้งอาหารปรุงสุกแล้วก็ทั้งวัตถุดิบที่เกี่ยวเนื่องครับ
วัตถุดิบปรุงอาหาร อืม
ครับใช่ใช่ใช่ฮะใช่
อ๋อ ครับครับครับ
แล้วทีนี้เนี่ยเอ่อการที่เอ่อสบคสั่งห้ามมาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
ยก อืม
ยังไม่เคยมีการพูดถึงเรื่องเยียวยาแล้วทีนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยคือเขาหยุดเนี่ย บ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้องผ่อน ครอบครัวทางต่างจังหวัดที่เขามาทำมาหากินเขาก็ต้องส่งเขา
ค่ะ
โอเค
จะเอา
อ่ะ มี
ครับ
คือ
ภาระ
ครับเข้าใจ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 
งั้นคุณ คุณเอเอางี้ตรงๆ ประเด็นที่สะท้อนมาจากผู้ค้าต่างๆเนี่ยอยากให้ภาครัฐทำอะไร และในสถานการณ์ที่คุณเอก็บอกว่าเห็นข้อมูลและจำนวนผู้ติดเชื้อมันก็จะทวีเพิ่มมากขึ้นนะคะ อืม
อืมคือ คือตอนนี้ต้องเข้าใจอยู่อย่างนะครับว่าปัญหาการแพร่ระบาดเนี่ย วันนี้เนี่ยมันอยู่ในชุมมันไม่ได้อยู่ในชุมชนมันอยู่ในส่วนของโรงงานเป็นหลักนะฮะแล้วการที่ออกมาห้ามเนี่ยเอ่อผมว่ามันคลุมไปทั้งหมดแล้วมันยิ่งจะสร้างปัญหาคือผมเรียนคุณดนัยกับคุณอมรรัตน์อย่างนี้คือว่าคือเอ่อในส่วนของตลาดที่ผมรับผิดชอบเนี่ยมันยังมีคนกลุ่ม กลุ่มเปราะบางซึ่งผมจัดอยู่ในกลุ่มเปราะบางนะครับคือพวกที่ขายสินค้ามือสองไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองหรือว่าจะเป็นของใช้ช่วยทำช่วยช่วยชาม ต่างๆอะฮะคือมันเป็นสินค้ามือสองซึ่งคนพวกนี้เนี่ยเขายินดีที่จะออกมาทำมาหากินเขาไม่รอที่จะขอรับการช่วยเหลือ
อืม
นะฮะเขาออกมาทำมาหากินตรงนี้ดีกว่าถ้าเขาเนี่ยผมผมดีใจนะครับที่คนกลุ่มนี้
ค่ะ
ยังยังคิดที่จะทำมาหากินที่จะช่วยเหลือตัวเองคือถ้าไม่ให้เขาทำเนี่ย
ค่ะ
คนกลุ่มนี้จะกลายเป็นภาระสังคม
โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ่ะสรุปว่าอยาก
คุณเอคุณเออย่างนี้ถ้าไม่
อืม
ครับ
ให้คุมตลาดแล้วจะคุมโรคได้อย่างไรครับเนี่ยเออ
อืม
ก็ก็ก็มีคนแย้งถ้าไม่คุมตลาดแล้วมันจะคุมโรคได้ได้อย่างไรแล้วเนี่ย
ครับก็เอ่อผมผมจะบอกอย่างนี้ว่าคือเมื่อกี้เนี่ยผมบอกแล้วว่าเอ่อในเมื่อเอ่อคุณมีปัญหาในส่วนของโรงงานคุณก็ควรที่จะซีลโรงงานนะแล้วก็ ในส่วนของตลาดเนี่ย คุณก็น่าที่จะมีมาตรการดูแลที่เข้มงวดที่เข้มงวดนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้คือพ่อค้าแม่ค้าที่เข้ามาขายตลาดนัดที่ผมดูแลทุกทุกวันนะครับเอ่อทุกวันอาทิตย์เนี่ยนะผมจะตรวจเช็คมาตรการคัดกรองพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับใครที่มีอุณหภูมิร่างกายเกินสามสิบเจ็ดเนี่ยผมก็จะดูแลเป็นพิเศษไม่ให้เข้ามาในตลาดนะคือตรงนี้มันต้องแยกบริหารจัดการทั้งเรื่องของนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์เนี่ยมันต้องควบคู่ควบคู่กันไปนะครับเพราะว่าถ้าเอาแต่
ครับ
นิติศาสตร์อย่างเดียวเนี่ย
ครับ
มันไม่มีรัฐศาสตร์เลย
ครับ ครับ
มันจะกลายเป็นระเบิดลูกใหญ่ที่กลายเป็นปัญหาสังคม
ครับ โอเค โอเค
ครับ
มีคนเสนออย่างนี้คุณเอ มีคนเสนออย่างนี้
อืม
ครับ
ผสมผสานให้ไปด้วยกันทั้งชีวิตผู้คนแล้วก็การควบคุมโรค เขาบอกว่าเขาเสนอว่าก็คุมตลาดนั่นแหละเพื่อคุมโรคให้ได้
ใช่ครับ
แล้ว
ครับ
หันไปเยียวยาพ่อค้าแม่ค้าในตลาด อย่างนี้ โอเคไหมเป็นทางออกไหม
เป็นทางออกไหม
คือการเยียวยาเนี่ยนะเอ่อพี่พี่ดนัยฮะผมขอ คือการเยียวยาความจริงเขาไม่ได้ต้องการที่จะเยียวยาอะไรเลยนะครับเพียงแค่ว่าเขาอยากทำมาหากินแล้วตลาดที่ผมรับผิดชอบอยู่เนี่ยสิ่งที่ผมทำอย่างเข้มข้นเนี่ยตั้งแต่ปีหกสามมาเนี่ยที่ตลาดของผมไม่เคยมีการติดโควิดเลยแม้แต่สักครั้งเดียว คนเดียวด้วยนะ
อืม
ฮะฮะ
ฮะ
อ่ะ
ครับ
โอเคโอเคก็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 เป็นความในใจของคุณเอของผู้ประกอบการนะฮะ
อ๋อเอ่อคุณดนัยผมรบกวนอีกนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ครับครับ
ค่ะ
เอ่อ หวยก็ห้ามขายด้วยนะครับ
ก็
อ๋อ ห้ามขายหวยด้วยเพราะไม่ใช่ของกิน
ห้ามขายหวย
ใช่ใช่
ไงไม่ใช่
ขายได้
ใช่
ของกิน
เฉพาะอาหารสำเร็จรูปวัตถุดิบอาหาร
ใช่ครับ
เออ
เขียงหมูเปิดได้แผงผักเปิดได้ร้าน
ใช่ครับ
อืม
ใช่ใช่
ก๋วยเตี๋ยวเปิดได้แต่ต้อง
ใช่
แต่ซื้อกลับไปที่บ้าน
อืม
อย่างอื่นขายไม่ได้
ใช่ครับใช่
ที่ไม่ใช่ของกินขายไม่ได้เลย
ใช่ครับ
อืม
ครับ
เอ๊ะตกลงตกลงคุณเอตกลง
หวยก็ขายไม่ได้ในเมื่อ
คุณเอแยกอย่างนี้แยกเจ้าของตลาดกับแยกผู้
ครับ
ผู้ค้า
ค้า ออกเป็นสองกลุ่มนะเจ้าของตลาดก็
อืม
ครับ
ก็เจ้าของตลาดผู้ค้าก็คือผู้ค้ามีคนเสนอว่าคุมตลาดเพื่อคุมโรคให้ได้แล้วก็เยียวยาผู้ค้า
ครับ
ขณะที่คุณเอในฐานะเจ้าของตลาดก็บอกว่าเอ้ยเขาไม่ต้องการเยียวยาเขาต้องการทำมาหากินอ่ะแล้วแต่
เขาต้องการขายของอืม
สมดุลมาอยู่ตรงไหนก็เป็นเรื่องที่ต้องชั่งน้ำหนักแล้วก็ประเมินสถานการณ์ในภาพรวมกันนะครับ
ครับ ครับใช่ ใช่
อ่ะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าสบคพิจารณาแก้ไขปัญหานี้ล่าช้าเนี่ย มันจะกลายเป็นปัญหาสังคมที่ต่อเนื่องมาแน่นอน
โอเค โอเค โอเค
อ่ะ รับทราบอืม
คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายคุณเอ
ครับ
ในฐานะที่คุณเอคลุกคลีอยู่ตรงพื้นที่บางละมุงจังหวัดชลบุรี
ครับ ครับ
เท่าที่ดูข้อมูลของจังหวัดชลบุรีนะฮะ คลัสเตอร์หลักๆเนี่ยจะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือคลัสเตอร์โรงงาน
ครับ ครับ
ส่วนที่สองก็คือคลัสเตอร์ตลาดมีอยู่อ๋อประประธานโทษมีสามคลัสเตอร์ แล้วก็คลัสเตอร์สถานบันเทิง
เออ
มีอยู่สามที่นี่แหละถ้าไม่คลัสเตอร์โรงงานก็จะเป็นคลัสเตอร์ตลาดไม่คลัสเตอร์ตลาดก็จะเป็นคลัสเตอร์สถานบันเทิง
ครับ อ๋อครับครับครับ
ก็มีอยู่สามส่วน
ครับเข้าใจแล้วฮะ
ภาพใหญ่ภาพ
ดังนั้น
คือ
ใหญ่อืม
ดังนั้นดังนั้นถ้าไม่ล็อกตลาดแล้วแล้วมันจะล็อกโลกได้อย่างไรครับ
ต้องเอ่อเข้าใจนิดนึงนะฮะตลาดที่ติดติดกันทุกวันนี้คือตลาดที่มีโครงสร้าง
ห้า
ที่ที่ผมบอกว่าตลาดมีสองประเภทถูกไหมฮะ
ห้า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 
คือตลาดที่มีโครงสร้างแล้วแดดส่องไปไม่ถึง
ห้า
มันไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้แต่กับเอ่อแต่ตลาดที่มันไม่มีโครงสร้าง
ห้า ห้า
ซึ่งอากาศปลอดโปร่ง
ห้า
แล้วก็แดดส่องถึงพื้น
ห้า
มันไม่กลายเป็นมันไม่ใช่มันจึงไม่ใช่เป็นแหล่งที่สะสมเชื้อโรคครับ
โอเค โอเคได้ได้
อ่ะก็สะท้อนแล้วกันเดี๋ยวหน่วยงานต้องไปประเมินเพราะเวลาแก้ปัญหามันอาจจะต้องแก้ภาพใหญ่ตลาดเดียวอาจจะไม่ติดโควิดแต่เวลาเขาจัดการ
ได้ได้ได้เข้าใจ มันต้องดูภาพใหญ่
ครับ
เขาอาจจะต้องดูภาพรวมทั้งจังหวัดอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่ก็ถือว่าสะท้อนปัญหาแล้วกัน
ครับ ครับ
แต่ก็ถือว่าเปิดพื้นที่ให้คุณเอในฐานะผู้ประกอบการได้เปิดความรู้สึกแล้วก็เสนอปัญหาแล้วล่ะ
ใช่คุณเอได้พูด ค่ะ
กราบขอบพระคุณมากครับคุณเอ
ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณดนัย
ขอบพระคุณนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รัตน์เอ่อคุณดนัยคุณหมอรัตน์ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะก็หนึ่งในเจ้าของตลาดนัดอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะ
มันยากนะ หาจุดที่มันสมดุลระหว่างสุขภาพแล้วก็เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจสุขภาพ อืม
ก็เข้าใจ
ใช่ค่ะหนึ่งตลาดอาจจะไม่ติดแต่ว่าอีกหลายๆตลาดและนโยบายออกมาเนี่ยมันต้องแบบครอบคลุมทั้งหมดอ่ะมันจะมาบังคับตลาดนี้ไม่บังคับตลาดนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะโจทย์นี้ยากแล้วก็
ยาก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 โจทย์นี้ยาก
ยากพอสมควรค่ะ